สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง The Comments อี พี สาม เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ย้อนกลับไปตอนช่วงปิดเทอมม สี่ แนนกับตูนมาเล่นที่ร้านทำผมของแม่พระแพง ระหว่างเล่นกันอยู่พี่ขันก็กลับมาบ้าน แนนดูเหมือนจะปลื้มพี่ขันมาก พอพี่ขันเดินออกไปแนนก็บอกพระแพงว่าเธออยากเป็นพี่สะใภ้พระแพง พระแพงก็ว่าเธอไม่ติดนะ เธออนุญาต แต่พี่ขันคงไม่น่าจะเอาแนนหรอก ตูนที่ได้ยินก็ตกใจที่พระแพงพูดไปแบบนั้น หันไปว่าพระแพงว่าให้พูดกับแนนดีๆหน่อย พระแพงก็ไม่รู้สึกอะไรบอกว่าเธอแค่พูดขำๆ ตูนก็เลยว่าบางคนอาจจะไม่ตลกด้วยนะ พระแพงก็เลยยอมง้อแนนแบบขอไปที และพระแพงก็โพสต์รูปคู่ขนมพร้อมกับ status ที่พูดเพราะๆ ตูนเลยหันไปถามพระแพงว่าจะคุยกับเพื่อนดีๆเหมือนที่คุยกับคนในโซเชียลบ้างไม่ได้เลยเหรอ พระแพงก็ว่าเอาไปเทียบกันไม่ได้ คนในโซเชียลเราไม่รู้จัก จะพูดอะไรก็ต้องคิดเยอะๆ ต้องรักษาภาพพจน์กันหน่อย จะให้พูดอะไรก็ได้เหมือนคุยกับเพื่อนได้ยังไง ตูนกับแนนได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเป็นอึ่งโดนน้ำร้อนลวกไปเลย กลับมาปัจจุบันที่งานวันเผาของพระแพง แนนยืนมองรูปพระแพงแล้วก็หลบสายตาพี่ขันก่อนจะเดินลงไป พี่ขันก็ได้แต่มองตามแนนอยู่แบบนั้น แนนมายืนคิดอะไรอยู่คนเดียว สักพักพี่ขันก็เดินเข้ามาหา บอกแนนว่าเขาได้ยินมาว่าช่วงหลังแนนไม่สนิทกับพระแพงแล้ว มีเรื่องอะไรกันให้บอกเขาได้ไหม แนนก็ว่าเรื่องเขากับพระแพงเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว แนนทำท่าจะเดินหนี พี่ขันก็เลยพูดขึ้นมาว่าเขารู้เรื่องที่แนนทำกับพระแพงแล้วนะ แนนก็ถึงก็ยืนเลิ่กลั่กไปเลย พี่ขันถามแนนว่าปลอมแอคเขาพระแพงทำไม ให้บอกเขามาเขาเชื่อว่าแนนต้องมีเหตุผล แนนก็เลยยอมเล่าให้ฟัง เล่าย้อนไปตอนที่แนนนั่งไลฟ์สดอยู่ เขาให้เพื่อนๆในโซเชียลทายราคาข้าวมันไก่ที่เขากิน พระแพงก็แซวว่ากินข้าวมันไก่ยังไลฟ์อีก ถ้าเข้าห้องน้ำไม่ให้คนในโซเชียลทายราคาทิชชู่เลยเหรอ พอคนที่ดูไลฟ์อยู่ได้ยินเสียงพระแพงเท่านั้นแหละ ก็บอกให้แนนหันกล้องไปหาพระแพงเลย อยากเห็นหน้าพระแพง แนนก็เลยรีบขอออกจากไลฟ์ก่อน แนนรู้สึกว่าเธออยู่ใกล้ๆคนเก่งและโดดเด่นทุกเรื่องแบบพระแพง ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและกดดันมากๆ แนนกำลังนั่งดู ไอ จี ของตัวเองอยู่ พระแพงก็ดึงมาดู แล้วก็ว่าแนนถ่ายรูปใส่แอปหลายแอป บอกว่าคนไลค์แนนน้อยกว่าไลค์เขาอีก พูดพร้อมโชว์หลักฐานให้ตูนดูด้วย และยิ่งเรื่องเรียนเธอสนิทกันสามคน มีแนนคนเดียวที่จำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเรียนเก่งทั้งตูนและพระแพง ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอโง่มากๆ ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง จนเธอรู้สึกไม่ชอบตัวเองขึ้นมา วันหนึ่งก็มีผู้ชายเข้ามาจีบพระแพง แต่พระแพงก็ไม่สนใจ แนนก็เลยว่ามีคนมาชอบมันก็ดีนะ พระแพงก็หันมาว่าแนนว่าให้ลองมาเป็นเขาดูสิ จะรู้ว่าน่ารำคาญขนาดไหน และหลังจากนั้นแนนก็มาสมัครแอปหาคู่ที่ป๊อกเคยเล่นแต่ใช้ชื่อว่าพิมมี่แถมยังใช้รูปพระแพงอีกต่างหากสมัครได้ไม่ถึงสามวิก็มีคนทักเข้ามาคุยด้วยแนนคุยกับผู้ชายในแอปทั้งวี่ทั้งวันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวจนผู้ชายบอกว่าอยากเห็นพิมมี่ใส่ชุดนักเรียนแนนก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยหันไปแกล้งขอถ่ายรูปพระแพงแล้วก็ส่งให้ผู้ชายในแอปและผู้ชายก็ตอบกลับมาว่าอยากได้รูปแบบเมื่อวานมากกว่าแนนก็ทำท่าเลิ่กลั่กแล้วก็ขอเพื่อนไปเข้าห้องน้ำและแนนก็จัดการปลดกระดุมเสื้อดึงกระโปรงขึ้นแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ผู้ชายดูแบบไม่เห็นหน้าพอผู้ชายชมแนนก็ยิ้มมีความสุขใหญ่แต่แล้ววันหนึ่งป๊อกที่เล่นแอปหาคู่อยู่ก็ปัดไปเจอ account ของพิมมี่เข้าแล้วก็ใช้รูปพระแพงอยู่ด้วยป๊อกรีบเอาไปให้พระแพงดูทันทีบอกว่าเขาพยายามกดเข้าไปคุยด้วยแล้วแต่ก็โดนบล็อกพระแพงโมโหมากสมัคร account ปลอมเป็นผู้ชายเข้าไปถามหาแนนทันทีว่าเป็นใครทำไมถึงเอารูปเธอมาใช้แบบนี้แล้วก็พิมพ์ว่ามาซะยืดยาวเลยแนนก็ไม่กล้าตอบอ่านแล้วก็ยืนตัวเก่งอยู่แบบนั้นจนพระแพงบอกว่าเรื่องนี้ไม่จบแน่เธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและแนนก็เลยบล็อกพระแพงไปเลยแนนระแวงมากว่าจะมีคนจับได้ในห้องเรียนพระแพงก็หัวร้อนกับตูนไม่หายพอแนนเข้ามาก็มาเล่าให้แนนฟังแนนก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่พูดอะไรเยอะสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจลบ account นั้นออกไปวันต่อมาแชทที่แนนใช้คุยในชื่อพิมมี่ก็โดนปล่อยรูปที่ถ่ายออกมาแนนเห็นก็แทบช็อกท็อปว่ารูปโดนส่งต่อๆกันมาแต่เขาคิดว่าไม่ใช่พระแพงแน่ๆพระแพงเดินเข้ามาเห็นรูปก็โมโหมากเพราะว่าเธอเสียหายโทรฟ้องพี่ขันให้พี่ขันช่วยหาหน่อยว่ามันเป็นใครและพระแพงก็เอารูปที่ได้จากแชทมาโพสต์ลงเฟซเธอว่าเธอโดนเอารูปไปใช้คนที่เข้ามาเม้นก็เม้นว่ารูปที่ถ่ายอ่อยให้ผู้ชายดูแบนหุ่นแบบนี้ยังกล้าโชว์อีกเหรอเป็นมิจฉาชีพแน่ๆพ่อแม่ไม่สั่งสอนบลาบลาบลาแนนนั่งอ่านก็สะเทือนไปถึงตับถึงไตกันเลยทีเดียวเช้าวันต่อมาพระแพงมาถึงก็ถามแนนกับตูนว่าแชร์หรือยังบอกให้แนนช่วยแชร์ด้วยแล้วก็ช่วยด่ามันหน่อยแนนก็ต้องจำใจยอมทำเพราะว่ากลัวเพื่อนจะรู้พระแพงก็ว่าอย่าให้เธอเจอตัวนะหน้าคงแย่มากก็เลยอยากเป็นเธอขนาดนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่จะรู้ไหมว่าลูกทำแบบนี้แนนได้ยินแบบนั้นก็เผลอว่าพระแพงว่าแรงไปไหมไปว่าถึงพ่อแม่เขาทำไมเธอไม่โอเคนะถ้าจะด่าก็ด่าที่ตัวคนทำพ่อแม่ไม่เกี่ยวด้วยจนพระแพงถึงก็งงไปเลยว่าแนนเป็นอะไรวันต่อมาพระแพงก็รู้เรื่องขึ้นมาว่าเป็นแนนที่ปลอม account เธอพระแพงเดินเข้าไปถามแนนว่าเป็นแนนใช่ไหมพร้อมกับส่งรูปที่แนนขอถ่ายเธอวันนั้นให้ดูพระแพงบอกว่าเขาจำรูปนี้ได้แนนเป็นคนถ่ายรูปนี้ตอนที่เรานั่งทำการบ้านด้วยกันมีแค่แนนคนเดียวที่มีรูปนี้ผู้ชายคนที่แนนคุยด้วยแคปส่งมาขอโทษเขาว่าแนนว่าคนอื่นยังรู้สึกผิดเลยและแนนเคยคิดจะสำนึกไหมแนนก็โกหกว่าไม่ใช่เธอพระแพงก็บอกให้เลิกโกหกได้แล้วผลักแนนถามแนนว่าทำแบบนี้ทำไมเราเป็นเพื่อนกันนะแนนก็พยายามอธิบายพระแพงก็ด่าแนนไม่หยุดแนนก็ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ พระแพงเลยถามว่าวันที่สร้าง account ไม่ได้คิดหรอความรู้สึกเธอจะรับผิดชอบยังไงคนเข้ามาด่ามาว่ามาล้อเลียนเธอดูถูกเธอแนนก็ได้แต่ร้องไห้ขอโทษอยู่แบบนั้นบอกว่าคอมเมนต์พวกนั้นก็ด่าเธอเหมือนกันนะเธอก็รู้สึกผิดอยู่ทุกวันให้พระแพงไปบอกทุกคนเลยก็ได้ว่าเธอเป็นคนทำเธอยอมทุกอย่างพระแพงก็เลยถามแนนว่ากล้าทำทำไมถึงไม่กล้ายอมรับเธอไม่ทำร้ายเพื่อนแบบที่แนนทำหรอกและพระแพงก็เดินหนีออกไปหลังจากนั้นพระแพงก็ไม่คุยกับแนนอีกเลยเจอกันเหมือนคนไม่รู้จักกันพอแนนมาถึงที่ห้องพระแพงก็พิมพ์เข้าไปในกลุ่มว่าต่อไปนี้กลุ่มเราจะมีแค่สองคนแล้วก็กดลบแนนออกไปเลยตูนหันไปถามพระแพงว่าไม่แรงไปหน่อยหรอแนนมันก็ขอโทษแล้วพระแพงก็เลยว่าเธอทนอยู่กับแนนไม่ได้หรอกเธออุตส่าห์ลบโพสต์ไม่บอกใครแล้วนะว่าแนนเป็นคนทำตูนก็ว่ามันไม่เกินไปหรอแค่นี้แนนก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วพระแพงก็ไม่สนใจบอกว่าแค่นี้น้อยไปมีคนตั้งเยอะที่เคยชอบเธอแต่อยู่ๆก็มาเกลียดเธอเพราะว่าแนนทำแบบนี้ตูนเลยว่าคนพวกนั้นส่วนใหญ่พระแพงไม่ได้รู้จักนะแต่แนนรู้จักกันมานานแล้วให้อภัยแนนบ้างก็ได้พระแพงก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่บอกว่าสำนึกผิดแค่นี้ยังไม่พอสำหรับเธอแนนก็ได้แต่กั้นน้ำตานั่งนิ่งๆไม่หันไปคุยกับเพื่อนสักคำและหลังจากนั้นแนนกับพระแพงก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเรื่องแชทหลุดก็ค่อยๆจางหายไปเพราะว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาแทนก็คือเรื่องแม่ของพระแพงกับพ่อของวันแววนั่นเองท็อปเอารูปที่แม่พระแพงเดินคู่กับอาวิทในเพจแอนตี้พระแพงมาให้พระแพงดูพระแพงเห็นก็โมโหถามเพื่อนว่าใครถ่ายมาเพื่อนก็ว่ามันส่งส่งต่อกันมาก็เลยเอามาถามพระแพงได้ยินแบบนั้นก็รีบไปหาวันแววทันทีเพราะว่าเธอคิดว่าวันแววเป็นคนถ่ายส่งให้เพจวันแววก็ว่าต้นตอมาจากเพจที่เกลียดพระแพงนะและคนที่แชร์เยอะขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเป็นแม่พระแพงไม่ใช่ว่าเป็นเพราะพ่อเขาพระแพงก็เดินหนีออกไปเลยพอพระแพงทนไม่ไหวก็โพสต์ลงเฟซว่าไม่ได้มีใครอยากเป็นเมียน้อยทุกคนก็เลยมองว่าแม่พระแพงเป็นแบบนั้นจริงๆกลับมาปัจจุบันแนนเล่าให้พี่ขันฟังว่าทวิตมีแอคหลุมที่ชอบขุดจุดประเด็นโจมตีพระแพงแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของแอคหลุมนี้แต่ที่แน่ๆต้องเป็นคนในโรงเรียนแน่ๆพี่ขันกลับมาบ้านก็รีบมาค้นหา account ที่แนนบอกทันทีและคนก็ติดตามมันเยอะมากเช้าวันต่อมาตูนเข้าไปรับปลอกแขนเป็นประธานนักเรียนแบบเต็มตัวที่ห้องคณะกรรมการนักเรียนตอนเย็นที่บ้านตูนนั่งดูเพจโรงเรียนที่ลงยินดีกับเธอที่ได้เป็นประธานนักเรียนคนใหม่แต่ทั้งในเว็บและในทวิตกลับไม่มีใครมาไลค์หรือเม้นอะไรเธอเลยสักนิดและอยู่ๆตูนก็กดเปลี่ยน account เข้าในทวิตเตอร์และเธอก็มีหลาย account มากตูนเป็นเจ้าของ account หลุมที่โจมตีพระแพงนั่นเองแถมยังเป็นเจ้าของ account คณะกรรมการของโรงเรียนอีกด้วยตูนจัดการเปลี่ยน account ทีละ account เพื่อเข้ามาเม้นในทวิตที่ตัวเองเป็นประธานนักเรียนแต่ว่าเม้นในเชิงลบให้ดูเหมือนว่าตัวเองกำลังโดนโจมตีอยู่พอโดนโจมตีคนก็เข้ามาเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจตูนจนตูนรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้นมาจบลงไปแล้วสำหรับ The Comments ตอนที่ สาม เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย